ส่วนการใช้อาหารมาดึงดูดการท่องเที่ยวก็น่าสนใจไม่แพ้เรื่องความเชื่อนะครับคุณผู้ชมมีเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อของชาวมุสลิมนะครับด้วยรสชาติพื้นถิ่นนะครับเป็นร้านแนวพรมแดนไทยมาเลเซียตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินิยมไปที่ร้านนี้กันเยอะเลยครับ ลาแซนี่เป็นขนมจีนของมุสลิมชายแดนใต้ครับจะคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่แต่ว่าเส้นเนี่ยจะหนาแล้วก็ยืดเหนียวนุ่มนะครับเอามาตัดเป็นท่อนสั้นๆสักหน่อยครับแล้วก็ราดน้ำแกงที่เป็นสีขาวใส่กะทิไม่ใส่พริกนะครับแต่ว่าใส่ข่าน้ำแกงก็จะหอมกลิ่นข่าแล้วก็ความมันจากกะทินะครับและมีความหอมของเนื้อปลาทูบดด้วยนี่เป็นอาหารพื้นถิ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและมาเลเซียครับอยู่ที่ร้านกะเยาะ2ใกล้ตลาด90ไร่ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับที่นี่เป็นร้านอาหารสำหรับชาวมุสลิมโดยตรงเลยนะครับเจ้าของร้านดั้งเดิมเขามีพื้นเพอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าเขาย้ายมาปักหลักอยู่ในเมืองท่องเที่ยวแห่งนี้มาหลายสิบปีแล้วครับก็เลยเอาอาหารพื้นถิ่นจากบ้านเกิดนะครับมาขายหลายเมนูจนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียอย่างกว้างขวางเลยครับมีทั้งนาซิดาแคแกงมัสมั่นข้าวยำข้าวหมกไก่ครับ
กินนี่เป็นอาหารเอาง่ายๆคืออาหารชาววังของสามจังหวัดเมื่อก่อนเลย หากินยากส่วนใหญ่ก็จะมีพวกสามจังหวัดที่ทำเป็น กินเป็นก็สามจังหวัด แล้วก็ฝั่งมาเลก็จะกินเป็นเหมือนกัน
เป็นอาหารเฉพาะถิ่น
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ครับเนื้อย่างจานละ100 บาทนะครับก็เอาเนื้อวัวอย่างดีมาหมักแล้วก็ย่างพร้อมกับกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับได้เนื้อนุ่มถูกปากลูกค้าจนเป็นเมนูที่ขายดีวันละ 10-30 กิโลกรัมเลยครับอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านนี้เขาตามใจลูกค้ามากนะครับลูกค้าจะขอเครื่องเคียงอะไรเยอะเป็นพิเศษก็ตักเพิ่มให้นะครับไม่ห่วงเครื่องไก่ทอดลูกค้าก็เลือกได้ตักหรือว่าหยิบได้เองเลยว่าต้องการชิ้นไหนครับ อาหารอย่างเช่นข้าวนาซิคาแดเนี่ยขั้นตอนการทำยุ่งยากมากนะครับแต่ว่าร้านนี้ก็ยังคงรักษาขั้นตอนแบบโบราณเอาไว้อยู่นะครับตอนนี้เปิดขายกันตอน 5:00 ถึง 2 ทุ่มเลยครับ